สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนการก๊อปชิ้นงานนะครับ สมมติว่าเราอยากได้ สมมติว่าเรามีชิ้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าเราอยากได้ ชิ้นงานแบบนี้หลายๆตัวนะครับเราก็จะมาก๊อปให้มันออกมาเป็นหลายๆตัวนะครับ โดยวิธีการก๊อปเราก็จะ สร้างบล็อกขึ้นมานะครับบล็อกก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็น2ชิ้นแบบนี้นำมาประกบกันนะครับแล้วก็จะมีรูไว้สำหรับเทเรซินเข้าไปนะครับ งานที่เราก๊อปออกมาก็จะเป็นงานเรซินนะครับ เราจะอยากได้กี่ตัวก็ได้เราอยากได้หลายๆตัวเราก็จะเทชิ้นงานออกมาหลายๆตัวได้นะครับโดยวิธีการทำบล็อกนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้แบบตัวนี้นะครับมาสาธิตวิธีการทำบล็อกแล้วก็เทเรซินให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราหาดินน้ำมันมานะครับก็เป็นดินน้ำมันทั่วไปนะครับ ที่เราใช้ปั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาปั้นให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับหรือใครจะทุบกับโต๊ะก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมถ้าทุบโต๊ะนี่เสียงคงจะดังมากนะครับก็เลยจะปั้นเอานะครับก็ให้ปั้นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ มันไม่เรียบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตกแต่งเอาทีหลังนะครับ ผมก็จะใช้มีดนะครับมาปาดให้มันเรียบหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำตัวแบบของเรามากดลงกับดินน้ำมันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะกดไม่ลงนะครับ ผมก็จะใช้วิธีตักดินน้ำมันตรงส่วนนี้ออกไปนะครับก็จะขีดรอบๆตัวแบบก่อน ครับเสร็จแล้วเราก็จะตักดินน้ำมันตรงส่วนนี้นะครับออกไปเราก็จะกดตัวแบบของเราลงได้ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็นำตัวแบบของเรานะครับมาวางแล้วก็กดลงไปสักประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือเป็นช่องว่างอยู่ข้างๆนะครับ ก็เราก็จะใช้ดินน้ำมันนะครับมาค่อยๆโปะรอบๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ปลายมีดนะครับกดลงไปค่อยๆกดแล้วก็รีดให้มันเรียบติดไปกับชิ้นงานของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนที่จะเป็นรูที่เราใช้เทเรซินลงไปนะครับ หรือ เราจะหยอดเรซินลงไปนั่นแหละครับ ก็ให้ปั้นเป็นรูปทรงกลวยนะครับ นะก็จะตัดเป็นรูปทรงกลวยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ผ่าครึ่งนะครับ ก็อีกครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ทาง ด้านเดียวก่อนนะครับ ผมจะเทจากทางส่วนหางลงไปนะครับ ครับต่อมาผมก็จะมาทำร่องหรือว่าเดือยประกบนะครับ ให้ เวลาเราบล็อกเราสองข้างนะครับ ก็จะมาประกบได้ตรงกันพอดีนะครับ ก็จะใช้เดือยตัวนี้ล็อกเพื่อไม่ให้บล็อกทั้งสองข้างนั้นขยับไปมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำบล็อกเพื่อที่จะเทซิลิโคนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับที่ผมทำไว้นะครับ ถ้าใครทำได้ใช้ได้ทำงานแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นแผ่นอะคริลิกไปเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานได้หลายครั้งนะครับ ส่วนใครที่ว่า ทำครั้งเดียวหรือทำไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ก็ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มาทำเป็นบล็อกล้อมรอบนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราตัดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาเป็นแผ่นยาวๆก่อนนะครับสำหรับความกว้างความยาวความสูงนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดตัวแบบที่เพื่อนๆนำมาทำนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะกะเอาประมาณ จากบล็อกเดิมที่ผมเคยทำนะครับ เพราะว่าตัวเหยื่อที่ ตัวแบบที่ผมทำนั้นก็จะมีขนาดส่วนใหญ่แล้วก็ขนาดใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ ให้ใช้มีดกรีดตามเส้นที่เราแบ่งไว้นะครับ แต่อย่ากรีดลงไปลึกนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ เรากรีดแค่ว่าเราจะพับได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาทาบบนแบบที่เราเตรียมไว้นะครับ ทาบแล้วก็กดๆลงไปให้มันเป็นรอยนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้มีดนะครับตัดตามรอยที่เรากดลงไปนะครับมันก็จะพอดีกับตัวบล็อกของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใช้วัสลีนนะครับวัสลีนที่เราใช้ทาผิวการแตกอะไรนะครับ เราก็นำมาทาลงบนแบบบล็อกของเรานะครับโดยใช้พู่กันนะครับ ก็จะทาทั้งตัวแบบแล้วก็รอบๆดินน้ำมันเลยนะครับ ทาเพื่อไม่ให้ซิลิโคนนะครับมันติดกับตัวแบบแล้วก็ตัวบล็อกของเรานะครับ เสร็จแล้วก็นำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาประกอบเข้าได้เลยครับ แล้วก็ใช้ยางวงนะครับรัดไว้ไม่ให้มันหลุด จากนั้นเราก็จะใช้ วัสลีนนะครับมาทาตรงส่วน แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ซิลิโคนที่เราเทไปนั้นติดกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เวลาแกะก็จะได้แกะออกง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมาเทซิลิโคนกันนะครับซิลิโคนที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะใช้ซิลิโคนไต้หวันนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้หล่อชิ้นงานเยอะนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆถ้าต้องการหล่อชิ้นงานเยอะๆนะครับก็จะใช้ ซิลิโคนที่มีเกรดที่สูงกว่านี้นะราคาที่แพงขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าก็จะสามารถเทแบบได้หลายตัวนะครับส่วนซิลิโคนไต้หวันนะครับผมก็จะเทได้วันหนึ่งประมาณ 4-5 ตัวนะครับคือถ้าเทมากเกินไปนั้นมันจะทำให้บล็อกเราเริ่มขยายก็จะทำให้ตัวแบบของเรานั้นขยายขึ้นไปด้วยนะครับตัวแบบของเราก็จะไม่คงที่นะครับ ซิลิโคนผมจะเทข้างละ100กรัมนะครับ ก็คือผมจะตวงซิลิโคน100กรัมพอดีนะครับแล้วก็จะใส่ตัวเร่งนะครับ2กรัม ตัวเร่งนี้เขาจะให้ใส่ 2% นะครับโดยน้ำหนักนะครับก็จะเขียนมาบอกที่ข้างขวดตัวเร่งนะครับ ก็จะผสมตามอัตราส่วนที่เขาเขียนไว้ข้างขวดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับอาจจะใช้ไม้ไอติมน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าผมไม่มีก็ใช้ตะเกียบแทนนะครับก็ให้คนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับให้เข้ากันดีนะครับ แต่ถ้าเรารีบคนมากจนเกินไปหรือคนเร็วเกินไปก็จะทำให้เกิดฟองอากาศมากเกินไปนะครับ เมื่อเราคนจนแน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจากนั้นเราก็นำมาเทได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะรอประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับบล็อกของเราก็จะแห้งพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ และนี่ก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะดูกันได้เลยครับ ผมก็จะไม่แกะแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดออกหมดนะครับก็จะเหลือไว้ด้านหนึ่งนะครับเพื่อเวลาเราพับกลับคืนนะครับมันจะได้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก็จะไม่ไปกดบล็อกนะครับให้มันบิดเบี้ยวไปนะครับ จริงๆแล้วแนะนำให้เพื่อนๆไม่ต้องแกะแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดออกนะครับในขั้นตอนนี้เพราะว่าโอกาสที่เวลาเราเทงานจริงๆนะครับมันจะเกิดเป็นรอยตะเข็บนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ต้องแกะแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดออกในขั้นตอนนี้นะครับให้เราใช้วิธีการตักดินน้ำมันออกจะดีกว่านะครับ ใช้วัสลีนเหมือนเดิมนะครับก็ทาให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วทั้งตัวแบบแล้วก็ตัวบล็อกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่ดินน้ำมันนะครับตรงที่เราจะทำเป็นรูไว้สำหรับเทเรซินลงไปนะครับ เมื่อทาวัสลีนทั่วแล้วนะครับ ก็จะมาเทซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนแล้วก็ชั่งเท่ากันกับตอนแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รอแห้ง 4-6 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันได้เลยนะครับ ครับเมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้บล็อกสองข้างเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราประกบกันมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรูไว้สำหรับ เราเทเรซินนะครับ เมื่อเราได้บล็อกแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเทเรซินนะครับ ให้เรานำบล็อกมาประกบกันแล้วก็ใช้หนังยางนะครับ มารัด2เส้นนะครับ รัดข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ ครับต่อมาก็จะมาตวงเรซินนะครับ สำหรับเรซินที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเรซินหล่อทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ว่าใช้เบอร์อะไร เรซินตัวนี้ก็จะเวลาแห้งมันก็จะไม่เป็นผิวย่นนะครับ แล้วก็ ไม่เหนียวมากเท่าไหร่นะครับ ผมจะตวงอยู่ประมาณ 20 กรัมนะครับ เพราะว่าจะเท 2 บล็อกนะครับ ทีนี้ก็จะผสมตัวเร่งนะครับ ตัวเร่งเนี่ยนะครับ ผมใช้เรซิน 20 กรัมเนี่ย ผมจะใช้ตัวเร่งประมาณ 8 หยดนะครับ ทีนี้ผมก็จะผสมสีผสมเรซินลงไปด้วยนะครับ เป็นสีขาวเพื่อให้ชิ้นงานออกมาเป็นสีขาวนะครับ เพื่อนๆจะผสมหรือไม่ผสมก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ผสมมันก็จะออกมาเป็นสีใสๆขุ่นๆหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็ป้ายลงกับไม้พายลงไปเลยนะครับ แล้วก็ นำมาคนเรซินนะครับคนให้เข้ากันนะครับให้คนไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศนะครับ ให้เราคนไปช้าๆใจเย็นๆนะครับถ้าเกิดเราคนไวเกินไปเนี่ยมันจะเกิดเป็นฟองอากาศนะครับ และเมื่อเราคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับเราก็นำมาเทลงกับบล็อกที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับก็แห้งแล้วแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> โอเคนะครับมันแห้งพอแกะได้นะครับผมก็จะ ไม่ได้รอให้มันแห้งจนแข็งโป๊กนะครับ ตัวนี้เนาะ โอ้ย หลุดเลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้ามัน ไม่มีฟองอากาศ <coughs> ถ้าเราคนดีๆมันก็จะไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ งานของเราก็จะเรียบไม่มีฟองครับ ไอ้ตรงนี้ที่เป็นรูเนี่ยเพราะว่าผม ทำเป็นมาร์กเอาไว้เจาะนะครับ เราจะได้เจาะทุกตัวเท่ากันนะครับ อันนี้มันก็จะยังไม่แข็งโป๊กนะครับก็จะ มันยังนิ่มๆอ่อนๆอยู่นะครับ เนี่ยก็หักออกไปก่อนหักทิ้งเลยนะฮะ หรือเราจะใช้มีดนะฮะ ใช้มีดปาดออกก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น นะฮะใช้มีดปาดออกก็ได้นะครับแต่ผมหักไปเลยทีนี้ว่าจะเป็นรอยเราค่อยมาโป๊ออกก็ได้นะครับ หรือถ้าเราจะใช้มีดตัดออกก็ได้แล้วก็ ขัดให้เรียบนะครับ เนี่ยงานก็จะเป็นสีขาวนะครับ เรซินนะครับมันก็จะ มีการ หดตัวนะครับเวลาเราทำบล็อกนะครับ ส่วนวิธีแก้ที่จะไม่ให้มันหดตัวนะครับเดี๋ยวผมจะ หาวิธีแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ผมเองก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับแต่ที่คิดไว้ก็ มีแนวคิดที่จะ หาวิธีอยู่นะครับคือไปเจอ มันมีผงที่มันจะมาผสมนะครับ เป็นผงสีขาว นะครับบางคนผมเจอบางคนที่ทำคลิปก็จะเป็นเขาบอกว่าใช้ผงทันค่ำนะครับ บล็อกนะครับที่ เราเทตรงนี้นะครับเรา ตรงนี้นะครับผมได้ปาดเป็นร่องนะครับเพื่อที่ให้มันระบายอากาศนะครับให้อากาศมันออกได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราเทเข้าฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นหลุมอากาศอยู่ตรงเนี้ย อากาศมันจะออกไม่ได้แล้วมันจะเป็น หลุมนะครับคืออากาศมันไม่สามารถออกได้ก็เลย ปาดให้เป็นเส้นอากาศออกนะครับ อันนี้คือทำเพิ่มเติมนะครับปาดออกเพิ่มเติมก่อนนะ เนี่ยถ้าเราไม่ผสมสีนะไม่ใส่สีมันก็จะเป็น สีขาวนะครับเป็นแบบใสมันก็ไม่ใสมากนะครับมันก็จะเป็นขุ่นๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นม้วนกลับนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวก็จะเป็นตัวสีขาว นะครับ เป็นม้วนกลับก็ทำได้นะครับเราก็จะว่าสามารถก๊อปโมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรอาจจะทำเป็นคลิปมาตอบในคลิปหน้าก็ได้นะครับลอง คอมเมนต์ถามกันใน ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับ